พี่อีฟคะหน้าบางแสบแดงคันทำยังไงดีคะ
ค่ะ แสดงว่าผิวมีการแพ้ระคายเคืองนะคะ ก็ต้องใช้ซองตัวนี้เลยนะคะ นี่ขายของเร็วมาก ตัวนี้นะคะเป็นตัวอโลที่เขาปลอบประโลมทำให้ผิวที่แห้งระคายเคืองนะคะ กลับมาแข็งแรงอีกครั้งนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการลดระคายเคืองใน step แรกหรือด่านแรกนะคะทำให้เหมือนแบบผิวไม่สะดุ้งมากเกินไปนะคะ แล้วตัวต่อมาตัวนี้นะคะเป็นไบโอไมล์นะคะ ตัวนี้เขาทำหน้าที่ในการเสริมสร้าง skin barrier ถามว่าตัวนี้ช่วยในการเสริมสร้าง skin barrier ไหมไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าหลักๆแล้วเขาจะช่วยในเรื่องของการลดระคายเคืองได้ดีนะคะ แต่ตัวเนี้ยคือเหมือนไปรักษาที่ต้นเหตุเลยนะคะทำให้ปราการผิวแข็งแรงเนี่ยน้ำก็ระเหยออกไปยากนะคะ สิ่งแปลกปลอมแบคทีเรียก็เข้าผิวได้ยากนะคะ ตัวนี้ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น การเกิดสิวก็ยากขึ้น การแพ้ระคายเคืองก็ยากขึ้น ลองดูนะคะว่าผิวเราแพ้ระดับไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าแพ้มากๆ ต้องการเสริมปราการผิวก็ไบโอไมล์ตัวนี้ก็ระคายเคืองเฉยๆอะไรอย่างนี้ก็สามารถแบบปลอบประโลมได้ในทันทีเลยนะคะ อย่างเช่น เวลาเราไปตากแดดมานะคะ ผิวไหม้บวมแดงก็ตัวนี้ได้เลยทันทีนะคะ
อืม
แต่ตัวนี้ก็บำรุงยาวๆอุ้ยสองจิตสองใจ เอาไปใช้ทั้งสองอันเลยตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ผิวแข็งแรงลดการระคายเคืองได้แน่นอนค่ะ